ระหว่างประเทศ
จะ work ให้
ไอ้ไอ้ไอ้นี่แหละไอ้ที่ปีที่แล้วอ่ะที่ นายสุวิทย์เซ็นไว้อะ
คือคือ
ข้อสี่ผมจำได้
มันอยู่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอาจารย์เดี๋ยว
ครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าให้เปิดดูช่วงหน้าครับ
เดี๋ยวว่ากันไป นะคะแต่แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยค่ะมันมีการเรียกประชุมนะเรียกประชุมปรากฏว่าตอนนั้นไทยจะไปในฐานะ
ครับ
observer บอกว่าไม่ได้ไปในฐานะเป็นกรรมการตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
พวกเราก็อุตส่าห์ไปร้องเรียนนะคะบอกว่า
ครับ
คุณจะไปในฐานะอะไรก็แล้วแต่นะคะเท่ากับคุณเข้าไปเกี่ยวข้องและยอมรับแล้ว
ครับ
นะถึงกับขนาดว่าให้ ทาง อนุกรรมาธิการที่วุฒิสภาเรียกมาเลยเรียกกระทรวงต่างประเทศมาเลยมาถามนะมาถามในเรื่องนี้นะ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามอันเนี้ยนะมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์นะคะว่ามันมีการดำเนินมาแล้ว นะ คุณจะใช้ คำศัพท์อะไรก็แล้วแต่ International Coordination
คุคุ
Committee
อ่าใช่
นะคะ
ครับ
I ตัวแรกคือ
ค่ะ
คณะกรรมการประสานงาน
International
ค่ะใช่ค่ะ
C ตัวแรกก็
ครับ Coordinator
ค่ะ
Coordination
ครับ
ค่ะ
C ตัวที่สองคือ Committee
ค่ะ
คณะกรรมการประสานงาน
ประสานงานระหว่างชาติ
ครับ ครับ
นะซึ่งมีซึ่งมีอย่างน้อยเจ็ดค่ะมีเจ็ดค่ะ
คณะกรรมการประสานงานระหว่างชาติครับครับ
นะคะ
ครับ
เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยนะมันมัน ในกระบวนการดำเนินการเนี่ย
ครับ
นะมันก็เป็นของมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะจนกระทั่งวันที่เก้ากันยานะคะก็มีการสำรวจตรวจสอบแผนบริหารจัดการแล้วก็สำรวจตรวจสอบ แผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ครับ
นะคะ เอ่อ เนี่ยค่ะถึงบอกว่า
เก้ากันยาห้าสามหลังจากประชุมที่บราซิเลียนแล้ว
โจทย์
เขาก็มารีมายเอกสารทั้งหมดที่มีการประชุมกันแล้วก็เอา
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รีมายมันเป็นการเดินกระบวนการ
มติ เป็นขั้นตอนต่อไปเลยใช่ไหมครับ
เดินค่ะ
อ่ามันเดินกระบวนการเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ทบทวนเอกสารด้วยครับ
อ่า
เดินกระบวนการก็คือว่าเมื่อกัมพูชาเสนออะไรเข้าไปคณะกรรมการก็ส่งมาให้ประเทศรัฐบาลไทย
มันเดินค่ะ
ครับก็คือคุณคุณได้รับรองเมื่อบราซิเลียนแล้วที่บราซิลแล้วเนี่ยก็เอกสารนี้กลับมาให้รัฐบาลไทยรับรองวันที่เก้ากันยายนอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นขั้นตอนต่อไปใช่ไหม
กรกฎา เขาก็เอา เขาก็เอาแผนนะแล้วก็ให้คุณเนี่ยนะดูแผนที่อีกทีหนึ่ง
ครับ
ที่ตัวสำคัญคืออยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า ราคาของคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยมันอยู่ที่ มันจะเป็นกลไกที่สแตมป์ แผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ครับ
นะเห็นเท่านั้นเอง นะคะเห็นเท่านั้นเอง นะแล้วเขาก็ทำไปเมื่อ
เก้ากันยา
เก้ากันยา
ห้าสามครับครับ
นะคะห้าสามนะคะ
เก้ากันยาเนี่ยรัฐบาลไทยตอบกลับไปเป็นหลักฐานไปปรากฏในที่ประชุม
ครับ
ก็แสดงว่าไอ้การทำแผนเนี่ยมันเกิดการร่วมมือกันแล้ว
ครับ
ระหว่างไทยกัมพูชาเพราะรัฐบาลไทยส่งเอกสารไปทางการไปเกี่ยวข้องกับแผน
ค่ะ
ครับ
มันก็คือ
นะคะ
รัฐบาลไทยได้พิจารณาแผนเสร็จแล้ว
นะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะลงตัวต่อเมื่อมาเข้ารัฐสภา
ครับ ครับ
นะยี่สิบหก
ไปประชุม
ตุลาคม
ครับ
นะคะยี่สิบหกตุลาคม เจ บี ซี สามตัวเข้าสภา
ครับ ครับ
เห็นไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้น เนี่ยทั้งหมดเนี่ย โจทย์เนี่ยโจทย์นี่คือกระบวนการที่ ที่คุณสุวิทย์หอบเงินสิบล้านไปล็อบบี้อะไรต่ออะไรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ต้องการไปถอน ไปถอนตัวออกมาจากคณะกรรมการอันนี้นะคะเพราะว่า ประชาชนจับได้แล้วคือทั้งหมดเนี่ยมันไม่ work แล้วประชาชนจับได้
เอาละครับทีนี้ เรื่องใหญ่แล้วครับ
นะคะ
ครับ
แต่ประชาชนดีใจอยู่อย่างเดียวค่ะ
ครับ
นะคะว่า คือคือใครจะมาพูดนะอาจารย์บอกว่ามันถูกหรือมันผิดในการถอนตัวคนนี้บอกประชาชนคนนี้ไม่สนใจสนใจแต่ว่ามันโกงกันมาตั้งแต่ นะตั้งแต่กรกฎาคมห้าหนึ่ง
ครับ
นะคะมันโกงกันมาแต่มันผิดมาตรงนั้นอยากล้มกระดานมันมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแต่มันล้มไม่ได้ด้วยอำนาจของตัวเอง
ครับ
นะแล้วในที่สุดวันนี้คุณสุวิทย์ก็มีหนังสือฉบับหนึ่งไปถึง
ครับ
กรรมการมรดกโลกแล้วก็ใช้ wording ของภาคประชาชนทั้งหมดนะคะถือว่า
เหตุผล
นะคะเราถือว่าเราพอใจค่ะเราพอใจตรงที่ว่ากลไก มติคณะกรรมการมรดกโลกไม่สามารถจะมารับรองแผนที่หนึ่งต่อสองแสนได้แต่เรื่องอื่นๆนะคะ
เราไม่ได้สนใจ
ที่มาของ
ช่างมัน
คือคือไม่
เรื่องเป็นยังไงก็ตาม
ครับ
เบื้องหลังการตัดสินใจในสวิตจะอะไรก็ตามแต่การที่ในสวิตแสดงไปตรงนั้นน่ะเอา
<laughs> ผมเข้าใจแล้วครับ
ถือว่า
ปิดเกม
นายสวิตได้ตรงนี้
บิงโกเกม game over ตรงนี้ครับ
นะคะแต่ว่า
ส่วนนายสวิตจะคิดเป็นเกมการเมืองเลือกตั้งอะไรอะไรอีกเรื่อง
ค่ะ หรือจะไปตีกันกับกระทรวงต่างประเทศหรืออะไร
ก็ไม่ว่า
มาแต่ว่าประเทศได้ประโยชน์
ก็เป็นเรื่องของคุณ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมก็มีกำลังใจมากขึ้นที่ผบ.ทบ.เห็นไหม
ครับ
ส่วนไหม
<laughs> ใช่ครับ
ผบ.ทบ.เห็นนะ
ครับ การประกาศการประกาศออกมาของผบ.ทบ.เนี่ยเป็นเรื่องของคือคนไทยเหมือนกับโหยหาอาจารย์โหยหา ว่าเมื่อไหร่นะจะได้ยินคำตอบว่า จะต้องรักษาอธิปไตยเหนือดินแดนเนี่ยคือคือความโหยหาตรงเนี้ยประชาชนอยากฟังแล้วไม่เคยได้ฟังเลย
ผมผม
จนกระทั่งจนกระทั่งเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ เท่าที่ดูผบ.ทบ.ให้สัมภาษณ์เนี่ย
ครับ
ใครจะบอกผบ.ทบ.คนนี้เป็นยังไงก็ตาม
ครับ
แต่มีสติปัญญาเห็นนะ แต่ไอ้เจ้าพิสิทธิ์ผมว่ามันตกกระไดพลอยโจรมากกว่านะ ส่วนกระทรวงการต่างประเทศไทยปิดฝาโลงไปเลย
ครับ
แล้วก็มีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศบางคนไม่อยากเอ่ยชื่อเสียราคา
ครับเดี๋ยวจะให้ความสำคัญมากเกินไป
ปากผม มันบอกว่าประเทศไทยเสียประโยชน์อะไรเหตุผลมาอ่านแล้วอ่านแล้วไม่เข้าเขาเลยแล้วมันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้ไงมีหน้าแล้วกระทรวงการต่างประเทศมันถึงเจ๊งไปหมดทุกวันนี้
ปิ้งปลาประชดแมว ครับ
ผมว่างั้นนะ
เพราะด้วยด้วยเงื่อนตรงนี้เนี่ยอาจารย์กำลังบอกว่ามันมีการตกลงยอมรับกันมาหมดแล้วจนเหลือเส้นยาแดงที่ถ้า เจ บี ซี ผ่านเมื่อไหร่นี่คือปิดกล่อง แต่เนื่องจากพี่น้องประชาชนไปรู้ทันตรงนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นะคะคือมันคือมันมันมีหลายหลายตัวเหมือนกัน
หลายขั้นตอนครับ
นะคะทั้ง เจ บี ซี เองนะทั้งศาลโลกเองนะแต่ช็อตต่อไปค่ะช็อตต่อไป
ครับ ครับ
ตรงนี้วิเคราะห์ได้เลยว่าตอนที่นายสุวิทย์ถอนตัวเพราะอะไรรู้ไหม
<laughs> ประสบการณ์ท่านครับ
นายสุวิทย์ถอนตัวเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
นายสุวิทย์มันไปตั้งแต่ปีที่แล้ว เราก็ต้องยอมรับว่าปีที่แล้วที่นายสุวิทย์มัน บรรเลงไปลังเมียแสดงว่านายสุวิทย์กับนายกสิทธิ์คิดไม่เหมือนกัน
ครับ
นายสุวิทย์กับทีมงานกระทรวงเด็กคิดไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อปีนี้มานายสุวิทย์ก็ใช้ว่า ค่าถอน ตัว
ขออำนาจเต็มมาก่อนแล้วด้วย
พอพอถอนไปก็ปรากฏข่าวใหญ่
ครับ
ประชาชนก็เฮ้ เวทีมัคควานก็เฮ้ยสุวิทย์ถอนเลย นายกก็ต้องมา
ครับ
พอมาสุวิทย์ก็ต่อรองกับเฮ้ย ถ้าจะให้กูเป็นหัวหน้าใหม่นี่ต่อตามทางกูนะเว้ย
อืม
ซึ่งวันนั้นก็ไม่เปิดเผยประชาชนว่าจะทางอะไร
ครับ
นายกก็ กลัวสุวิทย์ถอนไม่ยอมแสดงว่าเรื่องนี้กสิทธิ์ถอยไปกระทรวงนี้ถอยไปเอาตามคุณ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเข้าคณะรัฐมนตรีออกมาว่า ถ้าถึงเหตุจำเป็นจริงๆ อำนาจเต็มเลย ที่จะประกาศอะไรคือถอนตัว
ครับ
สุวิทย์ก็กุมไต่เสร็จกู เพราะจะมีการเลือกตั้งเที่ยวนี้กูจะเป็นฮีโร่
ขึ้นวิวบอร์ดเลย
กูเป็นฮีโร่
ครับขึ้นวิวบอร์ดเลยครับ
เลือก กูกูก็ปฏิเบอร์หนึ่งปฏิริษไงเบอร์หนึ่งปฏิริษใช่ไหม
เราจะสู้ต่อไปใช่ ครับ
เสร็จแล้วก็ให้ลูกสาวเบอร์สองปฏิริษด้วยแล้วลูกวันนี้ลูกสาวเต็มกรุงเทพเลยนะ
ครับ
หน้าตาเธอก็น่ารักดี
ครับ
เห็นแล้วก็อยากจะเลือก
คนคนรุ่นใหม่ก็รู้สึกสะดุดใจ
ใช่ไหม
ครับสะดุดตา
แล้วก็ทำป้ายไม่ใหญ่เล็กนิดเดียว
ครับ
ขนาดป้ายอภิสิทธิ์เบลออย่างเงี้ย
สีส้มด้วย
เออ เอ๊ะจะเลือกด้วยเหตุผลอะไรวะ โอ้ย
เราจะสู้ต่อไป
พออธิบายอาจารย์หมออธิบายเห็นหมดเลยกูไม่ได้สนจะเลื่อนไม่เลื่อนกูจะสร้างประเด็นเป็นวาทกรรมบนโลกเพื่อจะหาเสียงเลือกตั้งแค่นั้นเอง
ครับ
ก็บังเอิญว่าไอ้ประเด็นที่หาเสียงเนี่ยเราได้ประโยชน์ก็ตบมือ
ครับ ได้ประโยชน์ <laughs> ขอบขอบคุณมากรวมทั้งเนื้อหาที่มีการเขียนเข้าไป
ถึง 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 ค่ะถึงถึงบอกว่านี่คือชัยชนะของภาคประชาชนหรือพูดอยู่คนเดียว
ชนะแบบงงๆเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไหนเหตุผลเนี่ย
ชนะแบบงง
เหตุผลที่จะไป แถลงกับชาวโลกอะไรเนี่ยคิดไม่ออกเลยนะเอาจากพี่น้องประชาชนไปหมดเลยใส่หมดเลยไม่ได้เหตุผลจากกระทรวงทรัพยากรไม่ใช่เหตุผลจากกระทรวงการต่างประเทศเลย
ๆครับ ไม่มีเลยครับ
แล้วเราเราจะยอมให้ ไอ้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลต่อได้ไงเพราะว่ามันมันทำอธิปไตยของดินแดนเละเทะหมดเลยอ่ะ
ซึ่งซึ่ง
ขนาด
ครับ
ขนาดจะถอนยังอ้างเหตุผลประชาชนอ่ะ
ครับ
แล้วประชาชนนี่ไม่ได้กินเงินเดือนภาษีเลยนะจ่ายภาษีของไอ้ข้าราชการทั้งสองกระทรวงนะ
ไม่ตอนนี้ประชาชนเขาตั้งรัฐบาลใหม่แล้วตั้งรัฐบาลประชาชน ยังไม่รู้ว่าจะมาจะมาสู่กระบวนการเลือกตั้งยังไงเพราะว่าการเคลื่อนไหวตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับ ข้อมูลมันกลายเป็นเป็นข้อมูลฐานให้ประชาชนเขาเข้าใจตั้งแต่เรื่องแนวเขตเรื่องอำนาจสิทธิอธิปไตยครับ
ผมจะเล่าให้ฟังตอน ตอนผมเป็นรัฐมนตรีผมไปประชุม ระดับโลกสองครั้ง
ครับ
ครั้งแรกในชีวิตเป็นรัฐมนตรีเลยไม่นานเท่าไหร่ก็ไปประชุมเอเปกที่ออสเตรเลีย
ครับ
ครั้งประชุมระดับโลกที่สองผมไปประชุม World Energy ที่ ที่เวเนซุเอลา การประชุมระดับโลกนี่เขามันมีที่มามีที่ไป
ครับ
ก่อนที่จะมีการประชุมเขาจะต้องมี committee เตรียมประเด็นเขาเขาเรียกว่า steering committee
ผมจะถามท่านประเด็นนี้ว่าจริงๆแล้วมันต้องมีก่อน
มีหมดแหละ
ครับ ส่งมาให้ก่อนล่วงหน้าศึกษาก่อนเตรียมข้อมูลครับ
แล้วการบรรจุวาระนี่มันชัดเจนหมดว่าวาระมันจะมีอะไร
ครับ
เราไปถึงว่าวาระนี้เนี่ย Representative of Thailand จะต้อง speech หรือไม่แปลว่าตัวแทนประเทศไทยจะต้องขึ้นกล่าวหรือไม่อย่างไร
ครับ ครับ
กล่าวในประเด็นอะไรเขาเตรียมกันถึงขนาดนั้น การประชุม ใหญ่สามัญประจำปีของคณะกรรมการมรดกโลก
ครั้งที่สามสิบห้า
ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในภาคีจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศนี่
ครับ
มันมันมันจะบ้าๆบอๆอย่างนี้ได้ไงผมไม่เข้าใจนะ นี่ผมพูดจากที่เป็นรัฐมนตรีมานะแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยประชุมเอเปกที่ออสเตรเลีย
ครับ
ตอนผมไปประชุมเรื่อง เอส เอ็ม อี
ครับ
แล้วก็ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะต้องมีการแจกเอกสารให้รัฐมนตรีศึกษาเลยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเมื่ออาจารย์มองว่า
ครับ
แล้วแล้วก็ steering committee คือคณะเตรียมการประชุมเนี่ยจากที่มาที่ไปแล้วปีนี้จะเป็นประเด็นอะไรแล้วจะต้องพิจารณาในประเด็นอะไรซึ่งการพิจารณาเนี่ยก็เตรียมมาหมดแล้วไปแค่ทำสแตมป์เป็นทางการ
คือคือเป็นพิธีกรรมทางการประชุม
แล้วจะได้ออกมาแถลงข่าว
ครับ
แถลงข่าวนี่ประธานนั่งแล้วให้ประเทศไหนร่วมแถลงด้วยนะ
ครับ
แล้วนั่งอยู่ตรงไหนกำหนดหมดนะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
ครับ
ผมฟังแล้วแปลกใจวันนี้รัฐมนตรีสุวิทย์กุลกิติผมรู้ว่ามีเวลาการประชุมอะไรแต่จะแหกแหกคอกอย่างไรแล้วจะฟอกกลับอย่างไรเพื่อเป็นวาทกรรมในโลกแล้วจะมาถึงเมืองไทยสนั่นยังไงโธ่ ผมอ่านดูก็รู้จากหนังสือพิมพ์เมื่อวานนี้ ผมเดินทางมาจากโคราชใช่ไหมไปไปไปบุรีรัมย์ไปอะไรแล้วก็มา พออ่านดูก็รู้เลยไอ้เจ้ารัฐมนตรีสุวิทย์เนี่ยก็โถเป็นรัฐมนตรีพ้องกับผมอะ ระบุเสร็จหมด บอกว่าผมจะกลับถึงสุวรรณภูมิกี่โมงกี่โมงจะแถลงอะไรก็คือชี้นำมาให้ผู้สื่อข่าวเป็นกองทัพผู้สื่อข่าวเลย
ครับ
เพื่อเป็นข่าวเป็นทั้งประเทศเลย
แล้วก็เป็นจริง
แล้วก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีหาเสียง
ครับ
พรรคกิจสังคมเลย แล้วบังเอิญ
เราจะสู้ต่อไป
ผบ.ทบ.ไม่รู้เจตนาจะช่วยหรือเปล่ายังไป ไปไปเพิ่มอีกแรงหนึ่งให้มันดังขึ้นไป
ผบ.ชมสุวิทย์
แล้ววันนี้ผบ.ทบ.นี่ ผมรู้ว่าไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ฉะนั้น ระหว่างผบ.ทบ.ไม่อยู่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะเพราะว่าไม่อยู่ต่างประเทศ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะคุยกันต่อไปในช่วงหน้าก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเมื่อเรื่องราวที่ท่านอาจารย์หม่อมได้พูดให้ฟังแล้วท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ได้สรุปประสบการณ์ให้ฟังแล้วว่าการประชุมที่แท้จริงจะต้องมีรายละเอียดชัดเจน เพียงแต่ว่าผลของการประชุมนั้นมันเป็นผลของการต่อสู้ที่ประชาชนสู้มาตลอดเมื่อถึงวันนี้ออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับช่วงหน้าบทสรุปนี้เนี่ย จากนี้ไปจะทำอะไรต่อครับพักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใด
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองรายการพิเศษในวันอังคารวันนี้นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนที่สอบถามเข้ามา ก็คงจะได้คำตอบเบื้องต้นนะครับว่าจริงๆแล้วในเรื่องราวต่างๆที่มีการประชุมในคราวนี้ถ้ามีการประชุมจริงตามที่กำหนดจากประสบการณ์ของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ซึ่งเคยเป็น อดีตเคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อนก็จะทราบว่าจะต้องมีเรื่องราวมาก่อนแต่ไม่ว่าเรื่องราวความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรก็ตามเหมือนที่อาจารย์หม่อมได้พูดก็คือ ผลสรุปเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องราวที่พี่น้องประชาชนได้สู้กันมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง เมื่อถึงจุดที่ ตัวแทนของรัฐบาลไทยเนี่ยกล้าประกาศถอนตัวจากมรดกโลกแล้วเนี่ยบทสรุปในวันนี้พี่น้องประชาชนจะทำยังไงครับเพราะส่วนหนึ่งบอกว่าในเมื่อเขาเป็นวีรบุรุษมาก็ไปช่วยกันเลือกเถอะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเห็นไหมผมปกป้องอธิปไตยแล้วแม้ยากหน่อยใช้เวลามากหน่อยแต่ผมก็ปกป้องอธิปไตยโหวตโนมาเลือกให้ผมเถอะ บทสรุปวันนี้คนไทยเพื่อจะให้ เกิดเกิดความเข้าใจโดยรวมเนี่ยอาจารย์คิดว่าจุดจุดการเคลื่อนจากวันนี้จะทำยังไงต่อไปครับ
อยากจะพูดสองประเด็นนะคะ
ครับ
ประเด็นแรกเนี่ยนะอย่างที่เมื่อกี้พูดนะคะมันเป็นมันเป็นชัยชนะของภาคประชาชนที่เหมือนกับเหมือนส้มหล่นทับ
ครับ ครับ
หัวแม่เท้า
ก็คือยังงงๆอยู่ว่าชนะได้ยังไงครับ
นะคะแต่ว่าอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า นะคะ มันจะอยู่กับเรานานเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวภาคประชาชนเอง
ครับ
นะคะจะต้องมีสติฮะต้องรู้ว่าตัวเนี่ย ทำอะไร
ครับ
อย่าหลงทางค่ะ อย่าเหิมเกริมจนหลงทาง
ครับ
นะแล้วเป็นเครื่องมือของใครต่อใครนะคะไม่ได้พูดไม่ได้พูดเฉพาะเป็นเป็นคนแต่ละคนนะคะไม่ใช่
ครับ
นะ ภาคประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาชนที่เป็นรวมเป็นองค์กรใหญ่เนี่ย
ครับ
นะคะตรงนี้อาจารย์หม่อมเป็นห่วง